<coughs> ฮัลโหลฮัลโหล มันเริ่มยังวะ เดี๋ยวนะ อย่าเพิ่งนะ Everything Jingle Bell มันได้ยินไหมเอ่ย ได้ยินไม่ได้ยินก็ บอกด้วยเด้อ เดี๋ยวหาก่อน อย่าเพิ่งนะ อย่าแป๊บยัง โอเค ขึ้นอยู่ใช่ไหม โอเคขึ้น จ้า everything ตีบอสกัน Create team บอลเหรอ ใช้บอลนี่มา มันใช้ตัวอื่นไม่ได้อะต้องใช้บอลอะ มีได้ยินมีเสียงตัวเองเข้าปะวะ มาแล้ว โอเค สวัสดีครับ เน็ก มาแล้วเนาะ อะไรอะว่าอะไร มีนิดๆคืออะไร เออ ไซโนจ้า ไซโนหรือซีโนวะ ใครเรียกไงก็บอกด้วย ไม่แหลกเนาะ เออ ตีจ้า ตีสิ อัลโหลเรียกเร็วๆเกลียดว่าเวลาตีบอสแล้วมันจะมีคนเรียก skill ช้ามาก เออเลือกแล้วเนี่ย งับ แงมแงมแบล็ก แชทซะหน่อย <laughs> มาครับ คุณทำอะไรผมไม่ได้หรอก เออเจ็บนะรู้ไหม นี่กัดไปเลยสะท้อนเป็นไงล่ะ ใช่อะไรเอ่ย <laughs> ฮะ ฮัลโหลลาวอะ คืออะไรอะ เคละขัดใจ เห็นแล้วขัดใจอ๋อ อ่ะไป เลือกให้มัน ตามอัลโลหน่อย เออนี่เลือกไวๆเออ แล้วทีเล็กกูสตันนะ เออ โอเคอโลปิดจ็อบเนาะร่างแรก อ๋อยังไม่จ็อบ โอเคดังนั้นก็อีกัว ลุยเลย อีโก ลีลาลีลาปลากระป๋องอะดิ มันปลากระป๋อง ยังไม่ได้เทเป๊ปซี่เลยอะ เดี๋ยวตอนตีเดี๋ยวไปเอาเป๊ปซี่มา แซ่บๆระหว่างไลฟ์ ไม่มีคนดูแล้วไม่เป็นไรช่างมัน โอเคอโลเปิดแบบวันนี้เอ้ยรอบนี้สิ งับ มีดอทแล้วมีดอทของตัวเองในปากกานี่แม่ โอ้ไม่นะอีโกกู สตันเลยนี่แม่สัส แล้วทำไมทีเล็กกูหายตัวได้นะ อ๋อไม่หาย เอาฮิวไปก่อน ช้อปปี้เด้งมาสั่นแต่ว่ามันไม่ขึ้นปากกระป๋องโรซาโรซาปากกระป๋อง ชาติไหนมันจะตายวะ ตีบอสเสร็จแล้ว เกลียดว่าตีอยู่นั่นแหละเออ โทษทีกูมีดอทตึงเกินอ่ะเนี่ย900อ่ะ900เองเหรอ เออทีเล็กร้องไปร้องเป็นบ้า ปากกระป๋อง เอาไปอโลโอ้อโลคิดตีข้าว ทีเล็กเรียบร้อยปิดจ็อบ โอเคชนะแล้ว วู้ง่ายจังวะ โคตรง่ายเลยว่ะอย่าไปจริง มาครับ ตีอันนี้ต่อ เขาเรียกว่าอะไรแชมเปี้ยนหรือแคมเปญ มันมีวันหมดไหมเฮือนเนี้ย นี่ อันนี้อายไม่รู้นะ เราก็เลือกตัวแบบนี้ไปเลย ปะโด ปะโดตึงจ้า แต่ทำไมผมทำเสียงอย่างนี้ เอาไว้อย่างนี้ละ เอาคอนกุยละกัน คอนคากุยซอรัส โอ้แค่นี้เองเหรอ เอาไปเลยไปไปไป โอ้มันมีอามือว่ะ ไอเหี้ย ไปแย่แบตจะหมดไปเล่นเกมนี้แหละอ๋อโอเค โอ้โหมันหิว ไอ้เหี้ย มึงดูมันดิ เออสมหน้า เอานี้แล้วกัน หิวทำไมวะกูเลือดเต็ม หรือเปล่าวะ เออ เต็มนี่ว่ะ มันแล้วลิฟฟี่ ไปโดนกัดสะท้อนไป โอ้โหอย่างนี้หรอ นอนไปมึงอะ นอนไหมวะ เมื่อกี้มองไม่ทัน โอเคนอน ไม่ใช่ท่ากูนี่หว่า อ๋อนี่ไง มันบั๊ก ตัวเชี่ยเลยเนี่ย ฮะดิ โอเคครึ่งหลอดครึ่งเปล่าวะ ครึ่งแหละ ฮิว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 ไปให้มันหลุดโลก เจ็บอีกแล้วกูเอ้ย รีมูฟสปีด มา เหลือเลือด55ไว้ทำเหี้ยอะไร อ๋อฮิวแล้วเปลี่ยนตัวอี ตัวเชี่ย อ่ะ เจาะอาร์เมอร์ไปที ว้าชิบหายแล้วสปีดกู เอานี้ไป สปีด ไม่ไปหรอกมั้ง อันนี้ไปแน่ เอ๊ะไม่ไป ไม่ไปหรอกอีแซ่ มาเสะ โอ้คิดที่ข้าว ช่วยอะไรวะ นี่กูหิว นี่ไปนอน เป็นไงล่ะ ตัวเชี่ยเลยวะเนี่ย อ๋อกระบาลแตกเนาะ ครึ่งล้อโอ้ยเกินครึ่งอยู่ ไป แง่ ฆ่าเลยนะเพราะว่าเราจะเอาป้าโดลงมาอยู่แล้ว มาป้าโดมา เพอร์โทรี่เอา นอนนะมึงคิติคอล ว้า อุ๊ยค้าง โอเคเอาค้างอีกแล้ว โอเค โอ้โห ได้อะไรมั่งไปดู นี่หานี่นะคะนิดหน่อย ไอ้นี่นิดหน่อย นี่นิดหน่อย มีแต่นิดหน่อย เจริญแล้ววันนี้ เดี๋ยวตีเสร็จนะเดี๋ยวไปเอาแก้วมาก่อน จะกินเป๊ปซี่แซ่บๆ มาตัวอะไรวะเนี่ยนกคอยาวเหรอ งั้นก็อันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ ไม่คิดว่ะ ปกติคิดเนี่ยคิดเข้า โอ้11 โมงเลิกนะคะไลฟ์วันนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรา ไปบ็อกกี้นะแต่ว่า เราจะ ไป Age of Titan ก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่ามันจะอัปเดตไหมนะพรุ่งนี้ เพราะ Age of Titan บอกอัปเดตพรุ่งนี้เนาะ ชิบหายดอทกู ยังไม่ตายอีกโอ้ หิวหิว หิวหิว หิวเพิ่ม stat เออ โอ้โห เดี๋ยวกูไม่เอาดอทมาไอ้สัส นอน แตกหนึ่ง ตัวเชี่ยอะไรเนี่ยการลีมีหงอน โอเค เช็คเดียวโดน อาชิบหายแล้ว เอาเช็คเดียวโดนเหมือนเดิม โลเลโลเลโอเลอลาลา เอานี้ไปห้ามเปลี่ยนตัว มันมีตัวอื่นปะวะ คิติข้อ ดอทกูได้ผล โทษที นี่ดอทกูเป็นไงล่ะ เดี๋ยวนะถ้าเราเอาปลาโดลงมา ไอเชี่ยนี่ speed เยอะกว่า นั่นไงกูว่าแล้ว เอ้า ไม่เป็นไรเลย คิดติข้อ เข้าไปอ่ะ กระทืบ บุ้ม แร่ ไปเลยปะโด 900อีกาลีมีหงอนนิดหน่อย ตัวอะไรไม่รู้นิดหน่อยชิ้นนี้ก็นิดหน่อย ดีจริงๆเนาะ ไงป้าโดก็ลงได้อยู่ดี ประมาณนี้ อุ้ยลืมไปเอาเป๊ปซี่ ชิบหายแล้วคอแห้ง เอาคนกุยลงก่อนเลย เชี่ยเลยเนี่ย มีแต่ตัวประหลาดประหลาดสัส11 โมง ครึ่งชั่วโมงนะทุกคน ถ้าไม่ถึงชั่วโมงก็ช่างมัน เหมือนกูเรียกแองกี้หมดอะ หิวอีกโอ้ หิวก็เหมือนกันกูก็หิวได้ อะไรล่ะอะไรล่ะ อะไรล่ะอะไรล่ะ คิดไหมอ่ะขอคิดคิดที่เข้า ขอไม่ขอ ไม่ขอ ไม่ได้ด้วย ไปนอนซะ ไม่ให้คิดที่เข้ากูไปนอน ตัวอะไรวะ หน้าคุ้นๆมันไก่งวงแถวบ้าน แมมมอสแอทแทกโอ้ย คืออะไรวะ ไม่เข้าใจ ไก่งวง ไก่งวงแรปเตอร์ นอนไหมวะ อ๋อไม่นอน นอนซะมึงอ่ะ เซลาแองเซลาแองกี้ไอ้เหี้ย เอาฮิวกูมา คอนกุยก็โกงอยู่นะ เออเอา เออนอนแน่แหละจังหวะเนี้ย ปาโดไม่ต้องคอนกุยจัดการเอง อีนั่นนิดหน่อยอีนี่นิดหน่อยแล้วก็อีแรปอีไก่งวงแรปเตอร์นิดหน่อย ได้แค่10เองอ่ะ ไอ้เหี้ย ตัวเหี้ยอะไรบ้างเนี่ย อ่ะเอาตัวที่เราชอบไปทั้งหมดนะคะ ไม่ได้กระเทยนะอีดอก นี่ด่าแม่งเลย มา เป๊ปซี่กูช่างแม่งละ มาสิ เอาปลาโดมาเลย เดี๋ยวไม่ได้ลงไม่เอา อีอุกุยนี่น่าคุ้นๆว่าอ๋อเคยเจออยู่นี่ว่ะ ทำไมมันแหลกวะ รอดอยู่โอ้โห เช็คเดียวโดน รอด ตายแน่เลยว่ะ โอ้ย หิวอีก คิดติคอลไปละ โอ้ โอ้ ชิวได้ชิวดีนะมึงนี่ ตายไหมวะ โอ้โห แม่ง ใครให้มึงเปลี่ยนฮะใครให้มึงเปลี่ยน เปลี่ยนทำไมเปลี่ยนทำไม อ้า critical ไปเลยเป็นไง วะมีอะไร มันชื่ออะไรนะไทโซโนนิกเหรอ ไครยอสโทนิก critical อีกแล้วทำไม critical รัวเลยวะ นอน ทัปปะโดกู เย้ชนะ อีนั่นนิดหน่อยอีนี่นิดหน่อยแล้วก็ไทรโซโนนิกนิดหน่อย แย่ว่ะ
อีนั่นนิดหน่อยอีนี่นิดหน่อยแล้วก็ไทรโซโนนิกนิดหน่อย
เดี๋ยวไปเป๊ปซี่ก่อนเดี๋ยวลืม ดูตัวก่อน ประมาณนี้มั้ง อ๋อโอเคได้อยู่ มั้ง
ประมาณนี้มั้ง อ๋อโอเคได้อยู่ มั้ง